สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังพามาดูต้นชุมเห็ดไทยนะคะ วันนี้แม่สมหวังจะพูดถึงใบของเขานะ ใบของเขาอ่ะ เนี่ยค่ะ มีหกใบนะคะ ใช้ย่างไฟแล้วก็มาชงกับน้ำร้อน รักษาโรคตับนะคะ มีคนป่วยเขาเอามาย่างไฟแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำร้อน ชงทานนะคะ เขาทานอยู่เกือบปีนะคะ เขาหายจากโรคตับเลยนะคะเพื่อนๆ ฝักของเขาก็ถ้าแห้งก็เอามาคั่วแล้วก็เอามาชงน้ำ เหมือนเม็ดก็ตำนะคะ ต้องตำเม็ดให้ละเอียด ชงเหมือนกาแฟค่ะ เป็นยานอนหลับนะคะเพื่อนๆ ช่วยเรื่องระบบประสาท นอนหลับสบายนะคะ ดอกเขาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เกสรเขาจะงอๆนะคะ เกสรเขาจะเขียวๆงอๆนะคะ ก็กีบก็จะมีประมาณห้าหกกีบนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ บางคนเขาใช้ยอดไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ สุโขทัยเรียกพรหมดานนะคะเพื่อนๆ ถ้าภาคใต้เรียกเลนเค็ดนะคะ มันมีอีกพันธุ์หนึ่งอะค่ะ เขาจะเรียกมะเค็ด ย่าแม่สมหวังเขาเอามาต้มทาน ใบจะแหลมๆ แต่อันนี้เขาเรียกชุมเห็ดไทยนะคะเพื่อนๆ รักษาโรคตับ แต่ต้องทานหลายเดือนอยู่นะคะ ตัวนี้ ถึงจะหายนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ